ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ได้พบกันวันนี้ ชวนเพิ่มความฟิต ของสมองครับ ในส่วนของ หัวข้อตรงกลางที่ผมเขียนเพิ่มความฟิตตัวนี้ ขออภัยด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น for fun ความฟิตของสมอง Sense Model หนังสือ เรื่อง Brain Book ได้นำเสนอแนวคิดการเพิ่มความฟิตของสมอง ด้วยโมเดลที่ชื่อว่า Sense S-E-N-S-E เช้านี้สรุปให้ฟังสั้นๆดังนี้ครับ เพื่อ ท่านได้เอาไปใช้เลยนะครับ ฟังเสร็จก็นำไปใช้พร้อมกัน สมองเราจะมีความฟิตถ้า เรา ลดเรื่องของความเครียดลงครับ S ก็คือ stress จัดการควบคุม ตนเองครับทั้งร่างกายและจิตใจในเรื่องอารมณ์ สิ่งที่ทำได้ทันทีเมื่อฟังเสร็จครับถ้าจะไปไล่ทำทีละอย่างตรงนี้อาจจะดูเหมือนยุ่งยาก เอาแบบทำทันทีก็คือ ถ้าเรารู้สึกว่ากังวลกับเรื่องอะไรอยู่ ก็ ลองเขียนสิ่งนั้น ลงบนกระดาษลงบนสมุดบันทึกครับเรียกว่าเป็น brain dump ก็คือการเคลียร์สมองออกมา เคลียร์ความคิดออกมันสมองก็จะเริ่มลดความเครียดลง เพราะสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังกังวลมันถูกเคลียร์ไปไว้บนพื้นที่กระดาษแทนครับ อันที่2ครับลองเคลื่อนไหวให้มากขึ้นทุก20นาที ทุก20นาทีให้เคลื่อนร่างกาย แล้วก็ในแต่ละวันอย่างน้อย20นาทีให้เติมออกซิเจนแบบ ลองสูดอากาศตอนเช้าๆจนตัวสั่นทำลักษณะนั้นนะครับ คือเต็มปอดสักครั้งหนึ่ง ในเรื่องการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมอง สดชื่นขึ้นเนื่องจาก เมื่อร่างกายเคลื่อนไหว motion จะเกิด emotion เกิดอารมณ์การเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับ นั่งทำงานนานๆก็ ลุกขึ้นแล้วก็เดินเคลื่อนไหวทำท่าทางต่างๆมือซ้ายมือขวาสลับกันเพราะสมองฝั่งตรงข้ามเขาควบคุมต่างกันนั้นฟังผมเรียบร้อยแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวนะครับ เรื่องที่3ที่ ต้องบอกว่าก็จำเป็น คำว่าโภชนาการแล้วก็เกี่ยวข้องกับสมองฟิตในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการกิน ธรรมดาแต่ละวันปกติแต่หมายถึงการใส่ใจเรื่องการกินมากขึ้นเพราะ สมองเองต้องการสิ่งนี้ สมองต้องการน้ำเปล่าเอาแบบนี้ก่อนเพราะส่วนประกอบของสมองส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเปล่าจะเป็นน้ำนะครับจะเป็นของเหลวเพราะฉะนั้น การเติมน้ำเปล่า แล้วก็เมื่อ เราจะเริ่ม รับประทานอาหารหรือกิน บางสิ่งบางอย่างโภชนาการเข้าไป ก็ใส่ใจมากขึ้นนิดนึงครับ ผักใบเขียว หรือไข่หรือ ในกลุ่มที่เป็น เมล็ด ถั่วหรือเหล่านี้นะครับจะช่วยได้ ครับ เมื่อกลับถึงบ้านการพักผ่อนมี2มิติครับก็คือพักให้ตรงเวลาที่สมองควรจะได้พักก็คือ หลัง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปถึงตี 1 ครึ่งช่วงนั้นสมองควรจะ ได้ ไม่เคลื่อนไหวไม่ตื่นตัวนะครับสมองได้ซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็หาโอกาสที่จะสร้างบรรยากาศการนอนหลับลึกครับเพื่อผ่อนคลาย ทำสมาธิก่อนนอนไหว้พระ ในคำว่า sense ตัวอักษรอีกตัวหนึ่งที่ สำคัญครับก็คือ หาประสบการณ์ใหม่ๆอ่านหนังสือที่ไม่เคยอ่านวาดภาพที่คิดว่าตัวเองจะไม่ใช่คนวาดภาพถ่ายภาพใน แบบใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยถ่ายยกมือถือขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ไอเดีย เราถ่ายภาพเส้นแนวนอนก็จะแนวนอนแนวตั้งแนวตั้งเราลอง ถ่ายภาพสไตล์ ภาพเฉียงๆนะครับทำสิ่งที่ไม่เคยทำลองดู ประสบการณ์เหล่านี้ครับจะทำให้สมองตื่นตัว เรียนภาษาที่ไม่เคยเรียน พูดคำว่ารักในภาษาใหม่ๆ ครับหรือ เรียนรู้วิธีจำครับลองตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าจะจำเบอร์โทรศัพท์มือถือของคนในครอบครัวโดยที่ จำได้ทั้งหมดทุกตัว ครับหรือ ทักษะใหม่ลองเขียนออกมาบนกระดาษว่า ถ้าจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือเกมที่ขอแนะนำเลยครับก็คือ สัก หลังข้าวเที่ยงนะครับก็ เล่นซูโดกุหรือช่วงระหว่างรอประชุมประธานยัง เดินทางมาไม่ถึงหรือยังไม่ถึงพิธีเปิดก็ เล่นเกมซูโดกุ ครับ นี่คือ Sense Model ที่จะทำให้สมองฟิต แล้วก็ โดยสรุปนะครับ เติม Lion ให้กับ ตัวเองทุกวัน ลองดูทำสิ่งที่เราชอบและมีความสุขให้ข้อมูลใหม่ๆครับฟังข่าวสารฟังคลิป อ่านหนังสือเติมออกซิเจนเติมอาหาร ก็หวังว่า Sense Model ตัวนี้จะช่วยให้ สมองทุกคนนั้นฟิต ตัวนี้เป็น for fun นะครับ เพิ่มความฟิตให้สมอง ถ้าหากท่านสนใจมากขึ้นก็หนังสือเล่มนี้เลยครับ The Brain Book โดย Phil Dobson ครับผมดร.นงรักทุกคนก็มีภารกิจที่ตั้งใจว่าเราจะปลุกม็อบครับก็คือ make other better มีสิ่งใดที่สรุปเป็นแมปออกมาให้ได้ ก็จะสรุปเป็น mind map ออกมา แล้วก็พูดคุยในลักษณะนี้ในคลิปครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ควรจะได้เรียนรู้หรือท่านต้องการจะส่งเสริมให้ใครได้ฝึกเพิ่มความฟิตของสมองนะครับ ก็ส่งคลิปแล้วก็แชร์ ผมจะผลิตคลิปมาให้เรื่อยๆครับ ฟังเสร็จสิ่งที่ทำได้เลยลุกจากโต๊ะลุกจากจุดที่อยู่เคลื่อนไหวทันที ตั้งโจทย์เลยครับวันนี้จะเดินกี่ก้าวจะระยะทางเท่าไหร่ จะเดินขึ้นบันได ทั้งหมดนี้สมองสดชื่นทั้งสิ้นครับแล้วเราได้พบกันในคลิปการเรียนรู้ทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ผมจะมีคลิปตอนเช้าคลิปตอนเย็น เลือกฟังได้ตามสบาย Prachasan Saenpakdee Channel ของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รักทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนฟิตโดยเฉพาะเรื่องสมอง แล้วพบกันสวัสดีทุกท่านครับ